อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ แปด มิถุนายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับกับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ แปด มิถุนายน โดยเราจะมาเริ่มกันที่ข่าวด่วนณเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาในช่วงเย็นวันนี้นะครับซึ่งเป็นรายงานจากทางเว็บไซต์สโมสรที่ได้ออกมาระบุว่าดอนนี่ ฟานเดอร์เบกถอนตัวจากทีมชาติฮอลแลนด์ชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนดอนนี่ ฟานเดอร์เบกที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกระชับมิตรที่ทีมชาติฮอลแลนด์เสมอกับทีมชาติสกอตแลนด์ไป สองประตูต่อสอง เมื่อช่วง สาม วันก่อนโดยในวันนั้นมีรายงานว่าเจ้าตัวยังไม่ฟิตพอที่จะลงสนามสำหรับเกมนัดดังกล่าวและล่าสุดสมาคมฟุตบอลทีมชาติฮอลแลนด์ก็ได้ออกมายืนยันว่าดอนนี่ ฟานเดอร์เบกตัดสินใจขอถอนตัวจากทีมชาติฮอลแลนด์ชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ แล้วและในตอนนี้กุนซืออย่างโรนัลด์เดบัวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียกใครเข้ามาแทนที่ สำหรับการถอนตัวของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกในศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะทำให้มีนักเตะของทัพปีศาจแดงเหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นในการลงแข่งรายการสำคัญระดับชาติของยุโรปครั้งนี้ เรามาที่ข่าวต่อไปของแบ็คขวาดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีอย่างอีธานแลดครับซึ่งเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าอยากจะฝากอนาคตระยะยาวไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับออกมาระบุว่าการลงสนามเล่นกับทีมชุดใหญ่ในลีกล่างใช้สภาพร่างกายและความแข็งแกร่งหนักหน่วงมากกว่าการเล่นระดับยูยี่สิบสามเยอะมากๆโดยอีธานแลดในช่วงครึ่งซีซั่นก่อนถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสร เอ็ม เค Dons ทีมระดับลีกทูของอังกฤษซึ่งระหว่างการยืมตัวนั้นเจ้าตัวก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้และก็ลงสนามรวมทั้งสิ้นยี่สิบสี่นัดและทำได้ถึงสี่แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้เจ้าตัวจะกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะถูกปล่อยยืมตัวหรือไม่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ยืนยันว่าอยากจะฝากอนาคตไว้กับกองทัพปีศาจแดงโดยทางแลดได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Inside United ว่า มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าผมอยากจะฝากอนาคตไว้ที่นี่หรือนั่นหมายความว่านี่คือสโมสรที่ผมอยู่และจะเป็นสโมสรที่ผมอยากจะอยู่ด้วย แต่ยังว่าแหละใครจะไปรู้ล่ะเกี่ยวกับอนาคตซึ่งผมก็คงจะไม่สามารถให้คำตอบในตอนนี้ได้ แต่สิ่งที่ผมรู้นั่นก็คือเป้าหมายระยะยาวของผมก็คือลงหลักปักฐานอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผมบ้าง หลังจากนั้นอีธานแลดก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าการเลื่อนขั้นจากทีมระดับ ยู ยี่สิบสาม ไปเล่นในทีมลีกวันทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างด้านสภาพร่างกายอย่างได้ชัดเจนซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมพูดตามตรงเลยนะว่าทุกเกมมันมีความสำคัญมากกว่าเดิมผมปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้เพราะมันมีคะแนนอยู่บน scoreboard และมันก็เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ในลีกระดับอาชีพด้วย แต่ถ้าจะเน้นที่หลักๆแล้วแล้วก็สำหรับผมนะ มันเป็นเรื่องของสภาพร่างกายมากกว่า การต้องรับมือกับคนที่ตัวใหญ่มากกว่าคุณถึงสองเท่า การกระโดดขึ้นไปแย่งโหม่ง หรือว่าอะไรต่างๆทำนองนี้ และมันก็มีอะไรต่างๆอีกมากมาย ทั้งๆที่รู้ว่าคุณจะต้องรับแรงกระแทกพวกนี้ แต่คุณก็ต้องยอมรับมันและก็ต้องทำมันออกมาให้ดีด้วย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากทีมชุดยูยี่สิบสามมากเลยล่ะ เรามาต่อที่เรื่องของแฮร์รี่เคนกันบ้างนะครับ วันนี้แดเนียลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์ได้ออกมาแสดงจุดยืนว่า จะขอเงินจำนวนก้อนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ไม่ว่าสโมสรไหนก็ตาม ที่สนใจจะดึงตัวกองหน้ารายนี้ไปร่วมทัพ และเขาก็ไม่สนใจการเอานักเตะคนอื่นมาตีเป็นมูลค่าเพื่อขอลดค่าตัวของแฮร์รี่เคนหรือว่าจะเป็นการใส่เงื่อนไขผลงานต่างๆสำหรับไปถึงตัวเลขที่ตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วย โดยตามรายงานจาก Daily Mail ได้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้สนใจจะดึงตัวแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพ แต่ว่าทั้งสองสโมสรอยากจะใช้นักเตะบวกกับเงินเป็นข้อเสนอในการดึงตัวกองหน้ารายนี้มาร่วมทัพ โดยทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากจะใช้กองหน้าอย่างกาเบรียลเชซุสและก็รวมไปถึงกองหลังตัวสำรองอย่างนาธานอาเก้เข้ามาเป็นหนึ่งในข้อเสนอสำหรับการดึงตัวกองหน้ารายนี้ไปร่วมทัพ ส่วนทางฝั่งทัพปีศาจแดงก็พร้อมจะใช้อองโตนี่มาเซียานเข้ามาเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อจะขอลดค่าตัวของแฮร์รี่เคนลงมา อย่างไรก็ตามทางสเปอร์นั้นไม่สนใจดีลลักษณะนี้ เพราะดูแล้วจะเป็นภาระเรื่องค่าเหนื่อยเปล่าๆ เพราะว่านักเตะแต่ละคนที่จะเอามาแลกนั้น แต่ละคนก็รับค่าเหนื่อยสูงๆเท่านั้นกับแต่ละสโมสร ทำให้ทางสเปอร์ต้องการเงินสดจำนวนเต็มเท่านั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ และก็มีการคาดว่าความชัดเจนสำหรับดีลของแฮร์รี่เคนน่าจะเป็นหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ หรือว่าราวกลางเดือนกรกฎาคม เรามาที่ข่าวต่อไปครับ จอห์นบาร์นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาระบุว่า นักเตะที่มีความสามารถอย่างเจดอนซานโชย่อมจะมีข่าวพัวพันกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอยู่แล้ว แต่เขาเชื่อมั่นว่าด้วยสไตล์การเล่นของซานโชน่าจะลงตัวกับรูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุด โดยจอห์นบาร์นให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์ว่า อย่างแรกที่ผมจะบอกเลยนะ ผู้เล่นระดับท็อปย่อมจะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือว่าจะเป็นบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดก็ตาม ซึ่งการเชื่อมโยงทั้งหมดนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นความจริงทั้งหมดซะทีเดียว มันต้องดูที่ว่าสโมสรต้องการนักเตะแบบนี้หรือเปล่า และมีเงินมากพอจะจ่ายค่าตัวของเขาหรือเปล่าด้วย จากนั้นเมื่อนำทั้งสองอย่างมารวมกันคุณถึงจะได้คำตอบ แต่เท่าที่ผมดูเจดอนซานโชมาตลอดนะ ผมว่ามีหลายสโมสรที่มีข่าวลือร่วมกับเขา ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมเต็งมากที่สุดที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทัพ และก็น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมสำหรับเขามากที่สุดด้วย ตัวของเจดอนซานโชน่ะจำเป็นจะต้องเลือกสโมสรที่เหมาะกับสไตล์ของเขา มากกว่าที่จะไปเลือกว่าเขาอยากจะเล่นให้กับสโมสรไหน ซึ่งเมื่อดูจากสโมสรทั้งหมดที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดเหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้ว แต่คำถามในตอนนี้ก็คือเจดอนซานโชสนใจแมนยูไนเต็ดหรือเปล่าล่ะ และเขาต้องการจะไปที่นั่นมากน้อยแค่ไหนด้วย ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ เรามาต่อที่เรื่องตลาดซื้อขายนะครับ วันนี้มีรายงานจากเดเฟนซ่าเซ็นทรัลสื่อของสเปนได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะมอบค่าเหนื่อยสูงกว่าเรอัลมาดริดถึง สาม ล้านยูโรต่อปี ให้กับราฟาเอลวารานหากว่าเจ้าตัวตอบตกลง ย้ายมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้ามีรายงานระบุว่าเรอัลมาดริดพร้อมจะมอบค่าเหนื่อยก้อนใหม่จำนวน เก้า ล้านยูโรต่อปีให้กับราฟาเอลวาราน หากว่าเขาตอบตกลงสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่าเงินจำนวนนี้ก็ยังน้อยกว่าดาบิดอาลาบา ซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทัพและก็ฟันไปถึง สิบถึงสิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปี ซึ่งตรงนี้เองทำให้ทางทัพปีศาจแดงพร้อมจะเสนอค่าเหนื่อยจำนวน สิบสอง ล้านยูโรต่อปี ให้กับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้พิจารณาแทน เรามาต่อที่ข่าวกับอีกหนึ่งกองหลังครับ ก็คือเบนไวท์กองหลังจากไบรตัน โดยทางเดลิเมลได้ออกมารายงานว่าไบรตันขอเพิ่มค่าตัวของเบนไวท์เป็นจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์ หากว่าจะมีสโมสรไหนก็ตามอยากดึงตัวไปร่วมทัพ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็มีข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล และก็ลิเวอร์พูลด้วย เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กับข่าวของทอมฮีตันครับ วันนี้ทางฟุตบอลอินไซด์ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจับทอมฮีตันเซ็นสัญญาและประกาศร่วมทัพอย่างเป็นทางการก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และในส่วนของข้อตกลงส่วนตัวต่างๆนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม